ลัคนาราศีพิจิกมีดาวอาทิตย์ทรงพลัง ได้เวลางานรุ่งโรจน์ดีมีเงินเยอะจะได้งานจากช่องทางไหนเรามาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงมีคำตอบให้แน่นอน สวัสดีครับทุกท่านและยินดีด้วยครับกับชาวลัคนาราศีพิจิกครับเพราะหลังจากที่อาจารย์ได้ทำคลิปรายเดือนแบบเต็มๆไปแล้วนะครับ อี พี นี้ครับเราจะมาเจาะลึกถึงดาวอาทิตย์ครับที่จะย้ายในอีกไม่กี่วันนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับแล้วจะอยู่ยาวไปหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับคือสิบเจ็ดกันยายนนี้ครับ ดาวอาทิตย์ย้ายคราวนี้นะครับครองตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีสิงห์คำว่าเกษตราธิบดีก็แปลว่ามั่นคงสตรองหนักแน่นครับเป็นเรื่องราวดีๆแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะหรือการงานครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะงานการชาวพิจิกนะจะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลตกงานมีเกณฑ์ได้งานทำธุรกิจจะมีมุมแห่งการขยับขยาย มีงานก็แปลว่ามีเงินไงเห็นไหม ก็เป็นจังหวะที่ดีแต่นี่เป็นการถ่ายดาวจรครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อี พี เนี้ยคลิปเนี้ยจะมาเจาะลึกเลยว่าจะมีพิจิกชาวพิจิกบางท่านเนี่ยได้งานก้อนใหญ่ก้อนโตมาง่ายได้เยอะสิบล้านร้อยล้านแต่บางท่านก็จะได้งานก้อนเล็กหลักพันหลักหมื่นนะครับบางท่านก็จะได้ยากต้องไปแก้ปัญหาเลือดตาแทบกระเด็นถึงจะได้มาเห็นไหมแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับอะไรบ้างรู้ไหมครับอันนี้จะบอกหมดเลยนะคือหนึ่ง ขึ้นอยู่กับดาวอาทิตย์ตอนเกิดขึ้นอยู่กับวันที่เกิดจันทร์อังคารพุธและก็ขึ้นอยู่กับดาวที่ทำมุมกันตอนเกิดด้วยนะครับตรงนี้แต่ที่อาจารย์จะบอกได้อย่างชัดเจนก็คือดาวอาทิตย์ตอนเกิดครับ ไปอยู่ตรงไหนนั่นแหละจะบอกได้ว่าดวงเราจะได้งานได้เงินจากอะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือในคลิป อี พี ถัดไป มีสิทธิ์จะดูเป็นตามวันที่เกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาประกบกันเนี่ยก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ แล้วถามว่าจะดูดาวอาทิตย์ตอนเกิดทำอย่างไรครับก็นี่ครับเราต้องไปได้ไปผูกดวงมาก่อนแหละพูดง่ายๆนะครับให้ได้รูปดวงแบบนี้ใครที่รู้แล้วรอฟังใครที่ยังไม่รู้นะครับ ง่ายๆครับในเมื่อเรามาเจอกันก็เจอกันในโลกออนไลน์ ก็ต้องเคยเข้า Google อยู่แล้วถูกไหมครับก็จะมีช่องให้ค้นหาก็พิมพ์ไปเลยครับผูกดวงลัคนาลอลิงครับ หลายๆเว็บก็จะให้เราใส่วันเกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับอ่าแล้วก็เลือกการผูกดวงเป็นผูกแบบสุริยญาติอ่านี่บอกกันครบเลยนะครับก็ไปผูกไปใส่ตัวเลขวันเกิดให้ครบนะครับ ก็จะได้รูปดวงแบบนี้นะแล้วเราก็เช็คลอลิงครับลัคนาพิจิกถูกต้องฟังต่อบางคนเช็คแล้วไปอยู่มังกรไปอยู่กรกฎไปอยู่สิงห์อะไรเงี้ยก็ไปฟังลัคนาเถอะครับลัคนาแม่นยำกว่าราศีนะครับ ต่อมาไปดูดาวอาทิตย์เลขหนึ่งข้างในครับเห็นไหมในดวงตัวอย่างนี้อยู่ในราศีเมถุนเพราะอาจารย์พูดบอกว่าตอนเกิดดาวอาทิตย์อยู่ราศีเมถุนนั่นแหละจะเป็น ดวงเราความหมายคำพยากรณ์เราแบบลึกๆละเอียดๆอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครฟังอยู่เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะ ช่องที่ทำลึกแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ทีนี้ครับมาเริ่มกันเลยครับ อาจารย์จะเริ่มที่ตอนเกิดดาวอาทิตย์สถิตราศีเมษตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดนะอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะครับอ่าแต่ประเด็นคืออยู่ในภพอริครับของชาวพิจิก เพราะฉะนั้นบอกเลยตรงๆเลยนะครับไม่อ้อมค้อม ได้ยาก ต้องไปบุกเบิกไปแก้ปัญหานะครับไปฝ่าฟันไปทรหดไปอดทนต้องขยันต้องมีขวากหนามต้องมีอุปสรรคยิ่งมีอุปสรรคเยอะยิ่งใกล้ความสำเร็จนะครับต้องไปทำอะไรแบบนี้บางคนเป็นช่างเนี่ยช่างซ่อมนั่นซ่อมนี่ซ่อมนู่นอ่าอันนี้ดีเลยนะครับหรือเป็นคนทำงานประจำก็ต้องมีงานมีปัญหามาให้เราแก้เยอะหน่อยในช่วงเวลานี้แก้ไปเลยทำไปเลยคิดว่าเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาซะนะมันจะเจออยู่บ่อยมากเลยแต่ช่วงเนี้ย จะแก้ได้แล้วก็แก้และประสบความสำเร็จได้งานชิ้นใหญ่ชิ้นโตกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้นะครับทำไปเล่นไปเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเล็งลัคนาเราเนี่ยโอ้โหมันดีมากๆนะเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องเหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญแก้ปัญหาต้องยอมเหนื่อยนะแล้วจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้งานก้อนใหญ่ก้อนโตครับเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เลยนะยินดีด้วยนะแต่เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับอ่าและแน่นอนครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนแล้วครับมีคนมองเห็นเยอะแยะมากมายแน่ใครอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงโฆษณาตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับง่ายๆครับแอดไลน์ แอส ไอ เกตเทวาหกห้าและที่สำคัญ ค่าลงโฆษณามิตรภาพถูกมากแต่ยอดขายพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้สนใจก็จองมาได้นะครับ ต่อมาครับดาวอาทิตย์สถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับเห็นไหมอาทิตย์เล็งลอลิงก็เล็งพิจิกเล็งตัวเราเป็นคนที่มีงานมากงานเยอะอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะอยู่ในมุมที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะได้งานใหญ่งานดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะครับได้อยู่ในเดือนปัตตานีแปลว่า ได้งานจากแฟนคนรักคู่ครองได้งานจากหุ้นส่วนคุยกับหุ้นส่วน partner เยอะๆได้งานจากลูกค้าลูกค้าจะเข้าเยอะโอ้ยรีบลุยรีบทำเลยเนี่ยดีได้มากได้เยอะ ทำเลยนะครับจังหวะนี้นะ ดวงดีสุดๆมีแสงแสงเข้าโอ้ยถ่ายดีๆได้หมดเลยนะยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับดาวอาทิตย์สถิตราศีเมถุนมาตั้งแต่เกิดครับอ่าอันนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์หรือพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ สรุปแล้วก็มีงานมาเรื่อยๆครับแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะ มันก็ต้องเป็นงานประเภทแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate มือสอง reuse รีไซเคิลต่างแดนงานประเภทออนไลน์จะได้ผลดีอะไรแบบนี้งานที่ดีกับผู้ชายแก้ปัญหาให้ ผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผมบางสมรรถภาพ beauty ความงามของผู้ชายโอ้โหโดดเด่นเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยแล้วก็เรียกว่าเป็นมรณะบางทีมันควบคุมอะไรมากไม่ได้หรอกถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มาเองอะนะครับแต่ก็ต้องบอกต้องเหนื่อยหน่อยแหละนะบางทีมันต้องทำหลายๆรอบถึงจะสำเร็จเท่าคนอื่นถึงจะสำเร็จเท่าคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภอย่างเงี้ยก็ต้องทำนะครับเพราะดวงดาวกำลังจรมาอยู่ในมุมที่ดีมากๆดีต่อใจเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำแนวๆที่พูดเนี่ย จะสำเร็จมากเป็นพิเศษถ้าใครไม่ทำก็ได้แต่น้อยลงไปหน่อยนะครับตรงนี้นะอ่าเพราะฉะนั้น ราศีเมถุนนะเป็นยังไงกันบ้างอยู่ดาวที่ตอนเกิดอยู่ราศีอะไรแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะครับ ต่อมาครับดาวอาทิตย์สถิตราศีกรกฎมาตั้งแต่เกิดครับได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ขวาจะได้ต้องบุกบันฟันชงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจครับโอ้โหเรียกว่าดาวการงานเป็นมหาจักรตั้งแต่เกิดที่มันต้องฝ่าฟันต้องบูต้องโลดโผนต้องแข่งขันต้องทำต้องเหนื่อยต้องลากเลือดต้อง service ต้องบริการโอ้โหทำทุกอย่างจริงๆนะครับ ตอนนี้จรมาดีแล้วทำเถอะยอมเหนื่อยเถอะนะจะประสบความสำเร็จอยู่ในภพสุภาพด้วยนะมีเกณฑ์ได้งานจากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตามหานิยมอุปถัมภ์อ่านะหรือ ช่วงนี้งานมันจะมีเข้ามามากเข้ามาเยอะมันต้องหนักมันต้องเหนื่อยทำไปเลยครับเดี๋ยวก็จะได้นะครับตรงนี้นะสู้ครับดวงนี้ต้องสู้เลยนะนะ ต่อมาครับ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีสิงห์มาตั้งแต่เกิดครับ แหมเดิมก็เป็นเกษตรมั่นคงอยู่แล้วจรมาเป็นเกษตรแต่มันเดิมดีจรมาดีอะครับ ก็ลุยทำไปเลยช่วงนี้จะมีงานดีมีมาเรื่อยๆมีมาตลอดตลอดนะครับไม่ต้องเหน็ดไม่ต้องเหนื่อยอะไรกันมากมายเดี๋ยวก็ได้งานก้อนใหญ่ก้อนโตดวงนี้เหมาะกับการเป็นนายตัวเองเป็นหัวหน้าเป็น เป็นธุรกิจส่วนตัวเป็น manager อยู่แล้วนะครับ จังหวะนี้ดีเลยบางคนอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนเลยจังหวะนี้ดีเนี่ยบอกได้หมดเลยเห็นไหมอันนี้จะดีแบบง่ายๆชิวๆหน่อยแหละเพราะว่าเป็นเกษตรมันมั่นคงอ่ะมันไม่เหมือนมหาจักรต้องฝ่าฟันน่ะนะครับแหมแม้แต่ละคนไม่เท่ากันนะใครฟังตรงนี้บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะทำไมแต่ละคนแตกต่างกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นะอันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปอีกดาวอาทิตย์สถิตราศีกันตั้งแต่เกิดครับดาวการงานอยู่ในเรือนลาภะ โอ้โหหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำน้อยได้มากอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมยิ่งทำมากก็ได้ยกกำลังสองกันไปเลยสิบล้านร้อยล้านกันไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นเดิมมาดีอยู่แล้วก็รีบทำเยอะๆในช่วงเวลานี้นะจะได้เป็นกอบเป็นกำล่ำซ้ำร่ำรวยอู้ฟู่นะครับ แล้วดาวไปอยู่ในดาวพุธเนี่ยราศีกันคือบ้านดาวพุธ มันต้องพูดต้องสื่อสารต้องขายต้อง present ต้องไปติดต่อไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมก็รีบทำเลยครับมันจะได้สำเร็จมันจะได้รวยครับเพราะดาวอยู่ตรงนี้แค่เดือนเดียวนะและนี่ทำคลิปให้ฟังก่อนนะฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนอย่างแน่นอนไปวางแผนเลยหลังสิบเจ็ดสิงหาจะทำอะไรบ้างแล้วมันจะสำเร็จแบบโอ้โห เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรีบทำรีบลุยนะยินดีด้วยใครมีดาวอาทิตย์มีราศีกันคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อมาดาวที่สถิตราศีตุลครับโอ้อันนี้ต้องบอกเลยผลลัพธ์แตกต่างกันเยอะมากได้ตำแหน่งเป็นนิด นิดก็น้อยต้อยต่ำอ่ะ อยู่ในเรือนวินาศโอ้โหก็ต้องวินาศอีกนี่ต้องเป็นงานประเภทเบื้องหลังแก้ปัญหา นะครับ ตกแต่งต่อเติม บูสู้ลุยออนไลน์ต่างประเทศน่ะถึงจะดีเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างเนี่ยดวงแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปทำก็ต้องเจออะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะได้แค่นิดเดียว สมมติคนอื่นเขาได้กันร้อยล้านเราได้แค่ล้านเดียว คนอื่นเขาได้เป็นแสนเราได้แค่พันเดียวอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจ นะแต่เชื่อไหมครับผมมีเทคนิควิธีการที่จะทำให้ได้มากเท่าคนอื่นอยากรู้ไหมครับอ่าไม่ต้องพิมพ์คำตอบอะไรมาเลยเพราะจะบอกให้เลยครับยินดีมากๆเลยก็คือ ยอมเหนื่อยทำเป็นสามเท่าห้าเท่าหกเท่าเช่นคนอื่นเขาทำสามครั้งเขาได้ล้านกลับบ้านนอนของเราเหรอ ประมาณเจ็ดครั้งห้าครั้งแปดครั้งต้องทำนะครับถึงจะได้ล้านคือมันจะได้ทีละแสนอย่างเงี้ยสมมุตินะแต่ต้องทำสิบครั้งอย่างเงี้ยก็ได้ล้านเท่าคนอื่นเขาคนอื่นเขาสามครั้งก็ทำได้ครั้งนึงก็ได้สามแสนเนี่ยของเราได้ครั้งละแสนก็ดวงเราเป็นแบบนี้ทำไงได้ล่ะทางที่จะทำได้คือขยันทุ่มเททำหนักทำมากกว่าคนอื่น เนี่ยก็ทำให้ตรงกับดวงคือเป็นเน้นแก้ปัญหาเบื้องหลังอะไรแบบนี้นะครับก็จะดีอ่านะหรือออนไลน์นี่เห็นไหมให้ทางแก้ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะหวังว่าทุกท่านคงจะได้ไอเดียนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ต่อมาบ้างครับทีนี้ครับดาวอาทิตย์ทับตัวเราครับชาวพิจิกครับอยู่ราศีพิจิกตั้งแต่เกิดเห็นไหมก็งานทับตัวงานเยอะงานมากอยู่แล้วดวงนี้ก็เหมาะกับการเป็นนายตัวเองจะทำให้ตัวเองรวยไปเลยและอาทิตย์นะอยู่ตรงนี้นะดาวพฤหัสมาเล็งอาทิตย์อีกโอ้โห ดาวการเงินเล็งเงินงานงานเงินเงินงานบันดาลสุขช่วงนี้งานเข้างานเยอะงานมากแต่ต้องบอกเลยดวงนี้มันต้องเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะดาวอาทิตย์อยู่ในบ้านดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูต้องแก้ปัญหาต้องฝ่าฟันต้องขยันต้องทรหดต้องอดทน ลากเลือดอะไรก็ทำไปเถอะนะก็ทำแล้วจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำร่ำรวยแบบที่สุดของที่สุดเลยเออนี่ให้ไว้คือได้เยอะได้ก้อนใหญ่แต่เหนื่อยครับ ทำไปเถอะนะดูแล้วชินแล้วนะ ต่อมาดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนูตั้งแต่เกิดครับอันนี้ได้ตำแหน่ง เรียกว่าเทวีโชคครับ เทวีก็นาลีอุปถัมภ์ไงดวงมหาราณี ก็ดีลกับผู้หญิงเจรจาเกี่ยวกับผู้หญิงใครทำงานมี product เกี่ยวกับผู้หญิงก็จะขายดีมากเป็นพิเศษ นะครับแล้วไปรอในเดือนการเงินตั้งแต่เกิดเลยนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเงินงานงานเงินดวงนี้ก็ต้องเป็นนายตัวเองนะครับตรงนี้จะรวยมากแล้วช่วงนี้จะมีงานดีๆเข้ามาเยอะมากแล้วมามาง่ายทำน้อยได้มากมีนะเมตตามหานิยมอีกโอ้โหเนี่ยเห็นไหมใครมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนูคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ รู้เลยอะว่าจะต้องเกิดกลางเดือนธันวาถึงกลางเดือน มกราใช่ไหมแล้วก็เกิดก่อนสว่างเนี่ยประมาณตีสามตีสี่อะไรอย่างนี้ก็ได้เกิดตอนกลางคืนน่ะนะลัคนาก็เลยมาสถิตตรงนี้แม่ยินดีด้วยนะลุยทำให้เต็มที่เลยใครมีดาวอยู่ตรงนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ ต่อมาดาวที่ราศี มังกรตั้งแต่เกิดครับ อ้าวดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้เป็นจุลจักรโลดโผนบ้างเล็กน้อยอยู่ในเรือนสหัสช้าอันนี้ก็ไม่ค่อยอะไรมากมายแล้วนะไม่ได้มากไม่ได้เยอะหรอกได้กำลังดีได้แบบเรื่อยๆแต่งานเราต้องเดินทางพบปะสื่อสารเจรจาติดต่อเข้าสังคมมี connection นะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะหน่อยเนี่ยทำแบบนี้สิครับ ช่วงเนี้ยสิบเจ็ดสิงหาคมที่กันยายนจะได้เฮงปังร่ำรวยมีงานดีๆมีเงินดีๆเข้ามาถ้าไปติดถ้าไปอินดี้ไม่ไปไหนเลยไม่ติดต่อไม่โทรไม่ไลน์ไม่วิดีโอคอลไม่ซูมไม่อะไรเลยอันนี้อดแน่ ต้องไปนะบอกเลยแล้วจะได้ดีนะครับ ต่อมาครับดาวอาทิตย์ครับอยู่ราศีกุมตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งปะเกษตรหรือปุปุปะปะครับเห็นไหม ทำเท่าเดิมได้ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นดวงนี้บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าอยากได้เท่าคนอื่นที่เขาได้ดิบได้ดีนะเช่นดาวอาทิตย์ทับตัวดาวอาทิตย์เป็นเทวีโชคเป็นลาภะเป็นเกษตรเนี่ยนะคุณต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่านะคุณถึงจะมีมุมแห่งการประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้บอกเลยนะ ต้องทำตามนี้และดาวไปอยู่ในเรือนพันธุอีกพันธุก็แปลว่าอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ดีไม่ดีตรงนี้ก็เอาบ้านเป็นโฮมออฟฟิศหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วอ่าสองอยู่ในบ้านดาวราหูต้องไปทำอะไรผ่านโลกออนไลน์ ทำภาคกลางคืนหน่อยจะดี นะครับเห็นไหมแต่ละคนนี่มี โฟกัสไม่เหมือนกันก็ต้องไปทำตามนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ดาวอาทิตย์ครับอยู่ราศีมีนตั้งแต่เกิดครับ อ่าอันนี้อยู่ในภพปุตตะครับปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานต่างๆเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะคือดวงนี้จะไม่ค่อยได้งานอะไรใหญ่ๆตู้มเดียวสิบล้านร้อยล้านจะมาทีละโปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์ไป นะแล้วรวมกันถึงจะได้เยอะก็ต้องทำทำไปเลยช่วงนี้จะมีโปรเจกต์งานเข้าเพียบหรืองานไปเกี่ยวข้องกับเด็กหรือกระจายงานให้บริวารให้ลูกน้องทำเยอะๆดีงานที่ต้องใช้องค์ความรู้นะเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอเป็นแพทย์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะเรียกว่างานดีมีงานเข้ามาเป็นโปรเจกต์เคสลายๆคนๆชิ้นๆอันๆโอ้โหจะขายได้แบบเยอะมากเพราะฉะนั้นรีบขยันรีบลุยทำได้เลยนะครับตรงนี้อ่าเป็นไงกันบ้างนี่ครบแล้วนะสิบสองเรือนภพสิบสองราศีใครดีใครชอบอย่าลืมครับกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเลยจะได้ส่งไปแจ้งเตือนฟังก่อนรู้ก่อนทำก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนกดไลค์กันเยอะๆคอมเมนต์แสดงความเห็นเลยดาวอาทิตย์อยู่ตรงไหนตอนเกิดจะได้รู้ว่าฟังและเข้าใจนะครับผูกดวงเป็นนะแล้วมีโปรเจกต์จะทำอะไรพิมพ์มาบอกเลยเออใครพิมพ์เยอะให้รายละเอียดได้ดีนะมีสิทธิ์ได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์หนึ่งข้อนะครับ และสุดท้ายก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆนะครับกับกด Super Thanks ครับเพราะว่า Super Thanks ก็คือเริ่มแต่หนึ่งร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงกันเลยนะครับตรงนี้นะและถ้า TikTok ก็มีปักหมุดใช่ไหมครับปักตะกร้าไว้อาสนใจสินค้าตัวไหนก็ไปสั่งกันได้เลยนะครับและแน่นอนครับใครฟังตรงนี้อยากดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดกับอาจารย์เกตเทวะฟังต่อเลยครับมีรายละเอียดบอกกันครบถ้วนกันเลยนะครับตรงนี้ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิตโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีกเก้าฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชสิบหกเศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับนี่คือชื่อท่านเลยนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับและนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ แอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ